สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาพรีวิว CopaDelRey รอบรองชนะเลิศนะครับหรือรอบ 4 ทีมนั่นเองนะครับในฤดูกาล 2025-26 นี้ ซึ่งนี่ก็คือหน้าตารอบ 4 ทีมนะครับ บาร์ซ่าโคจรมาเจอกับพี่หมีครับส่วนอีกฝั่งนึงก็คือแอตเลติกบิลเบาเจอกับเรอัลโซเซดัดนะครับชิบหายแล้ว <laughs> ซึ่งรอบ 4 ทีมนี้เตะกันเย่าเยือนนะครับ ยกแรกบาร์ซ่าไปเยือนบ้านของพี่หมีก่อน ซึ่งผมก็จะมาพรีวิวนัดแรกนี่แหละครับ มาเริ่มพรีวิวกันเลยนะครับ CopaDelRey รอบ 4 ทีม นัดแรกบาร์ซ่าบุกไปเยือนบ้านพี่หมี จะเตะกันในวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์เวลาตี 3นะครับหรือคืนวันพฤหัสนั่นแหละครับเดียโก้ซิเมโอเน่ได้รับการสนับสนุนงบเสริมทัพในช่วงหน้าหนาวนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับโดยแอตมาดริดเนี่ยเพิ่งโชว์ฟอร์มสุดยอดเลยในรอบก่อน ด้วยการถล่มเรอัลเบติส 5-0 ไปถล่มเบติสถึงบ้านเลยนะครับแต่ว่านัดถัดมาใน LaLiga นั้นเปิดบ้านแพ้กับเบติสซะงั้น 1-0 พี่แอนโทนียิง <laughs> สรุปพี่จะโหดหรือไม่โหดกันแน่เนี่ยฮะส่วนฝั่งบาร์ซ่ารอบก่อนก็เอาชนะอัลบาเซเต้ 2-1 นะครับอัลบาเซเต้นี่ตบมาดริดตกรอบนะ แล้วมาเจอบาร์ซ่าบาร์ซ่าก็บูดวิดเหมือนกันเกือบไปแล้ว <laughs> แต่รอดมาได้นะครับ แล้วก็เจอพี่หมี ซึ่งมันก็จะเป็นการ rematch เนาะเพราะฤดูกาลก่อน CopaDelRey รอบ 4 ทีมนี่แหละ เหมือนกันเลยนะครับบาร์ซ่าเอาชนะแอตมาดริดด้วยสกอร์รวม 2 นัดเนี่ย 5-4 ผ่านเข้าไปชิงกับพี่มาดริดแล้วก็ได้แชมป์ปีนี้ก็มาเจอกันรอบ 4 ทีมอีก พี่หมีแกเอาคืนแน่ครับแต่หากดูจากฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยโอ้บาร์ซ่าค่อนข้างเหนือกว่านะครับเพราะว่าฝั่งพี่หมีแกเนี่ยฟอร์มค่อนข้างแกว่งพอสมควรแพ้ 2 เสมอ 1 ชนะ 2 ก็แค่ดูจากเกมที่เจอเบติสอ่ะสองนัดหลังสุดอ่ะนัดหนึ่งชนะ 5-0 อีกนัดหนึ่งแพ้ 1-0 ก็แกว่งขนาดนั้นเลยแหละ ซึ่งเกมรับพวกเขาก็มีหลุดให้เห็นนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเจอทีมที่ press หนักๆเนาะแต่ถ้าจังหวะที่ได้สวนกลับก็คือโคตรอันตรายเลยนะครับและเลกแรกนี้ได้เล่นในบ้านด้วยก็หวังพึ่งพลังจากแฟนบอลด้วยนะครับก็น่าจะแกร่งขึ้นอีก แต่ก็โดนฤทธิ์มหาเทพแอนโทนีมาแล้วนะครับคาบ้านนอนนัดล่าสุดก็นั่นแหละครับปัญหาหลักๆ คือความสม่ำเสมอยังไม่นิ่งนะครับส่วนฝั่งบาร์ซ่าก็คือเขียวปัดเลยนะครับจริงๆถ้าเกิดย้อนไปเนี่ยก็คือชนะ 6 นัดติดเนาะรวมทุกรายการนะครับนัดนี้จะเป็นนัดที่ 7 ไหมก็ต้องรอดู แต่หากดูจากตรงนี้เห็นได้เลยครับว่าความต่อเนื่องโหดและนิ่งมากนะครับความมั่นใจมาเต็มเกมรุกก็ลื่นไหล ยิงได้หลายรูปแบบเกมรับก็เริ่มแน่นขึ้นเสียประตูน้อยลงนะครับจากที่ดูนี้นะและคุมจังหวะเกมได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังถัดมาครับคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงเนาะอันนี้คือแผนจากเกมก่อนนะนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมไอ้คาดการณ์นัดที่จะมาถึงเนี่ยยังไม่มีออกมานะครับเพราะฉะนั้นดูจากเกมก่อนก็ได้ไม่ต่างกันมากนะครับบาร์ซ่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแผนแบบครองบอลนะให้เองวิ่งไล่ไปก่อนนะโดยใช้แรดฟอร์ดหรือถ้าเกิดลาฟินยาฟิตทันก็อาลาฟินยายาเมาปีกตัวจี๊ดนะครับหลอกล่อให้แบ็คเขามึนนะเลวานก็ยืนค้ำรอจบไม่ต้องวิ่งเยอะก็ได้นะครับโอโมคาซาโดคุมกลางเฟมินโลเปสก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวทีเด็ดนะครับหลังก็ดันสูงเพื่อพยายามบดขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวประตูมาเองส่วนแอตมาดริดน่าจะมาระบบ 4-4-2 นะครับก็คือให้บุกมาเลยอะเดี๋ยวสวนทีเดียวจอดรับเป็นแพ็คหน้าประตูแน่นนะครับโกเก้คุมจังหวะช้าหน่อยแต่เก๋าลูกแมนอัลวาเรสได้บอลทีก็คือปั่นป่วนนะครับรอยเต้คอยเติมเมื่อจำเป็นเล่นอาจจะไม่สวยงามแต่เน้นผลลัพธ์คือถ้าเกิดแอตมาดริดได้ประตูขึ้นนำก่อนนะบาร์ซ่าเหนื่อยแน่ครับเพราะฉะนั้นบาร์ซ่าต้องระวังอย่าเสียประตูเร็วๆนะครับสุดท้ายนะครับผมคิดเห็นยังไงกับเกมนี้โดยรวมก็มองมาทางฝั่งบาร์ซ่าแหละฟอร์มคงเส้นคงวามากกว่านะครับกำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจนะครับชนะติดต่อกันเยอะแล้วแต่เอาตรงนี้มาตัดสินไม่ได้ครับเพราะว่าเจอพี่หมีเนาะบทพี่แกจะเก่งก็เก่งขึ้นมาเลยนะครับประมาทไม่ได้เด็ดขาดถ้าเกิดพี่แกองลงเกมนี้พอดีเนี่ยโหเหนื่อยแน่ๆครับเกมนี้แอบเสียวๆเหมือนกันนะว่าพี่หมีแกจะแบบชนะได้อะแล้วค่อยไปแก้ตัวเลข2นะสำหรับบาร์ซ่าแอบคิดอย่างนี้นะครับแต่ก็เอาหน่อยวะขอเชื่อมั่นในทีมนะครับบาร์ซ่าชนะได้อะแต่ไม่ขาดมากเฉือนๆแล้วกันบาร์ซ่ามุงมาเฉือนพี่หมี 2-1 หรือไม่ก็เสมอกันประมาณนี้เกมนี้ไม่ง่าย น่าจะต้องเป็นลุ้นต่อเลข 2 ซึ่งนี่ไม่ใช่ทีเด็ดอะไรนะครับ เป็นการคาดเดาแล้วก็แสดงความคิดเห็นเฉยๆนะครับ ทุกคนคิดเห็นแตกต่าง คิดว่าเฮ้ยคู่นี้น่าจะสกอร์เท่านี้เท่านี้แน่เลยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหลังเกมนะ ถ้าเกิดมีประเด็นอะไรให้พูดถึงเนาะ เจนครับ